สวัสดีค่ะ ช่อง Kids Snook มาแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Roblox กันนะคะ เป็นแบบนี่ มาเริ่มกันเลยนะคะจิ้นไปกัน นะคะ ก็กระโดดไปเลยกลัวมาก คืออันนี้จะมี 6-7 ด่านนะคะ เราเคยเห็นแล้วเนาะ ในแม่เห็นผีบ้าไหม ไป มีอีกแล้วตัวหนึ่งเราสามารถกระโดดข้ามมันได้นะคะ แต่ว่าถ้าหน้ามันมาโดนเราอะก็คือเราจะตายนะคะ ไปกัน อันนี้มีไป เดี๋ยว save ไปก่อน เอ๊ะเหมือนจะเห็นด่าน อันนี้อาจจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วก็ได้นะคะเห็นไหมเห็นไหมเหมือนด่านผีบ้าไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหม ไป กระโดด นี่ตอนนี้เราได้30เหรียญแล้วนะคะ คือเขาจะให้เก็บเหรียญถ้าเราได้90เหรียญแล้วจะสามารถเป็นหน้าอีผีบ้าได้นะคะ เห็นไหมจากคนจะกลายเป็นอีผีบ้าได้นะคะ ไปด่านที่2เลยค่ะ ไป เดี๋ยวถ้าคลิปหน้านะคะ ทุกคนอยากให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากให้เรา เล่นแบบไหนใน Roblox นะคะ ก็สามารถrequest นะคะ request หรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เราจะทำให้นะคะ คอมเมนต์มาได้นะ นี่ เทคนิคนะคะ ก็คือเราต้องชิดมุมอย่างนี้เลยนะคะ เราถึงจะไม่ตายนะ แบบเดินชิดมุมนะคะอามาก็มาถึงแล้วตรงนี้ค่ะ ไปเลยไปกันจริงๆเราอยากเล่นในคอมนะ แต่ว่าเราเล่นในคอมไม่ค่อยถนัดนะคะกลัวทุกคนจะแบบ หงุดหงิดไงเล่นแล้วตายเล่นแล้วตายไม่ยอมเอาเหรียญอีกแต่ ว้าย ไปด่าน3แล้วค่ะวิทำไมหน้าสดหน้าสดไหมหน้าสดไหมหน้าสดนะ ไป ก็จะมีอีผีบ้าหลายตัวนะคะ ก็คือจะโชคดีหน่อยเพราะว่าเพื่อน เป็นคนล่ออีผีบ้านะคะ <laughs> คือเราสามารถเหยียบหัวมันได้นะทุกคนแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะโดนหน้าจาจัง <laughs> อย่างนี้ทุกคนไม่สามารถที่จะโดนได้นะคะเราอยู่บนหัวเพื่อนแล้วไป คือเราอะแบบ คือเราเล่น Roblox มาสักประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ เพราะว่าเราเล่นตั้งแต่ตอนอนุบาล3ทุกคน เพราะว่าพี่เราเล่น Roblox นะคะ ตอนอนุบาลตอนพี่เราอยู่ป.6 หรือเปล่าตอนนี้อยู่ม.3 แล้วนะคะ ไปต่อกันเลย save ก่อน save ก่อน save เหมือนเดิมแบบ นานคือเราไม่ตายนะ อันนี้คือถ้าเราไม่โดนหน้าคือเราไม่ตายนะโดนด้านหลังไม่ตายนะแค่แบบต้องโดนด้านหน้าอย่างเดียวนะคะถึงจะตายเนาะ ไปอุ้ย เนี่ยเราไม่ชอบไอ้แบบลูกกลิ้งอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะแบบทำให้เราตายอ่ะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะทุกคนตอนแบบลูกกลิ้งนะคะเพราะว่า ตายไหมเนี่ยไม่ตายคือพระเจ้าช่วย ให้เราไม่ตาย โอเคมา นี่ไปกันไป แต่ คลิปนี้ก็จะแบบเฮฮาตะลึงตึงโป๊ะกันหน่อยนะคะ ไปกัน ทุกคนทำไมผมเป็นอย่างนี้ผมอาจจะแบบกระเซาะกระเซิงหน่อยนะคะ อ้าวทุกคน ตายตลอดตายตลอด เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าไม่มีคน request มาเราอาจจะเอาเป็น map คุณครูนะคะคุณครูหุ่นยนต์คุณครูสุดใจร้ายนะคะ เดี๋ยวหรือไม่เราจะเอาเป็นแบบ map กระโดดก็ได้นะคะอาจจะแบบเอาเป็น map กระโดดนะคะด่านที่4แล้ว โอเคด่านนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อที่2นะคะ ไปแล้วแต่ว่ายังไม่จบนะเดี๋ยวไปต่อที่2นะคะ